ล่องแก่งน้ำว้า ชาใบหม่อนรสดี เขียวขจีธรรมชาติ ไหว้พระธาตุยอยหงส์ อำเภอแม่จริม อยู่ห่างจากจังหวัดน่านประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตร เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่จริม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ปรัชญา ชุมชนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอแม่จริมได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐาน เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอแม่จริมมีบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สอง คน บรรณารักษ์ปฏิบัติการจำนวน หนึ่ง คน ครูอาสาสมัครกศน.จำนวน สี่ คน ครูกศน.ตำบลจำนวน ห้า คน และครูผู้สอนคนพิการจำนวน หนึ่ง คน โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ นายกิติพงษ์กาลัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองน่าน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่จริม นางสาวกัญญาแอ่นกาด ครู นางสาววิภาวีทองสุข ครู นางสาวพลับพลึงสุวรรณเพชร บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นางจริมรักเขียวสา ครูอาสาสมัครกศน.นางอรวรรณชัยจริม ครูอาสาสมัครกศน.นางวิมลวรรณธรรมสละ ครูอาสาสมัครกศน.นายณัฐวัฒน์ธงเงิน ครูอาสาสมัครกศน.นางรัตติยารุณคำจาย ครูกศน.ตำบลหนองแดง นายปราการยศไทย ครูกศน.ตำบลน้ำพาง นายปราชันโนกุลชร ครูกศน.ตำบลแม่จริม นายสุบินเงินปัน ครูกศน.ตำบลหมอเมือง นางสาววรินพรถาวนา ครูกศน.ตำบลน้ำปาย นายสุภสรรมูลมา ครูผู้สอนคนพิการ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา สามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หกสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน จำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน แบ่งเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน จำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จบหลักสูตร ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้จบการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้จบการศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า คน จำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน ยี่สิบสาม คน เข้าสอบ ยี่สิบเอ็ด คน ขาดสอบ สอง คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าสอบ เก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน หกสิบห้า คน เข้าสอบ ห้าสิบหก คน ขาดสอบ เก้า คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าสอบ แปดสิบหกจุดหนึ่งห้า จำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า คน เข้าสอบ สองร้อยสิบเจ็ด คน ขาดสอบ สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าสอบ แปดสิบเจ็ด งานการศึกษาต่อเนื่อง จำนวนผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวนทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบหก คน แบ่งเป็น หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ จำนวน สามสิบหก คน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หนึ่งร้อย คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน หนึ่งร้อย คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน แปดสิบ คน โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล จำนวน เจ็ดสิบห้า คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยในปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รวมจำนวนทั้งหมด สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด คน แบ่งเป็น การดำเนินงานห้องสมุดประชาชน จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน บ้านหนังสือชุมชน จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพ จำนวน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน โครงการรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน จำนวน สี่ร้อยสอง คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ จำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนตำบลน้ำปาย จำนวน หกสิบสาม คน กศน.อำเภอแม่จริม ประกอบด้วย กศน.ตำบลจำนวน ห้า ตำบลได้แก่ หนึ่ง กศน.ตำบลหนองแดง ตำบลหนองแดงมีทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน กศน.ตำบลหนองแดงตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านหนองแดง ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิสอบ แปดสิบหก คน เข้าสอบ สี่สิบ คน ขาดสอบ หก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าห้า นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่สิบสี่ คน เข้าสอบ สี่สิบเอ็ด คน ขาดสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งแปด นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สาม คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาต่อเนื่องปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มสนใจได้แก่ หลักสูตรการทำผ้ารองอเนกประสงค์ หลักสูตรการทำข้าวเกรียบฟักทอง หลักสูตรการทำขนมดอกจอก อาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปได้แก่ หลักสูตรการทำชาใบหม่อนและการบรรจุภัณฑ์ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า การศึกษาต่อเนื่องปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสนใจได้แก่ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการทำแคบหมูหลักสูตรการแปรรูปอาหาร การทำไส้อั่ว หลักสูตรการทำโดนัทจิ๋ว หลักสูตรการทำน้ำพริกกากหมู หลักสูตรการแปรรูปอาหาร การทำแหนมหมู สอง กศน.ตำบลแม่จริม ตำบลแม่จริมมีทั้งหมด หก หมู่บ้าน กศน.ตำบลแม่จริม ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านก้อ ตำบลแม่จริม อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิสอบ สี่สิบ คน เข้าสอบ สามสิบ คน ขาดสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สาม คน เข้าสอบ สอง คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่สิบ คน เข้าสอบ สามสิบสอง คน ขาดสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สิบสี่ คน เข้าสอบ สิบสาม คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหกการศึกษาต่อเนื่องประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำขนมแซนด์วิช หลักสูตรการทำน้ำพริกข่าสมุนไพร หลักสูตรเทคนิคการเขียนป้ายด้วยสีน้ำ หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักและการบรรจุภัณฑ์ หลักสูตรการทำน้ำดื่มสมุนไพร น้ำกระเจี๊ยบ ใบเตย ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า สาม กศน.ตำบลหมอเมือง ตำบลหมอเมืองมีหกหมู่บ้าน กศน.ตำบลหมอเมือง ตั้งอยู่วัดห้วยซ้อ หมู่ที่หนึ่ง บ้านห้วยซ้อ ตำบลหมอเมือง อำเภอ Maecharim จังหวัดน่าน การศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สามสิบห้า คน ขาดสอบ เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่ คน เข้าสอบ สี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สิบสี่ คน เข้าสอบ สิบสาม คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม การศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ได้แก่ หลักสูตรการทำขนมไทย สาริมทับทิมกรอบ หลักสูตรการทำขนมไทย ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน หลักสูตรการแปรรูปอาหาร การทำแคบหมู หลักสูตรการแปรรูปอาหาร การทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า หลักสูตรการสานตะกร้าไม้ไผ่ อาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปได้แก่ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า สี่ กศน.ตำบลน้ำปาย ตำบลน้ำปายมีทั้งหมด หก หมู่บ้าน กศน.ตำบลน้ำปายตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง บ้านน้ำปาย ตำบลน้ำปาย อำเภอ Maecharim จังหวัดน่าน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิสอบ สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สามสิบสอง คน ขาดสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเก้า นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สามสิบหก คน ขาดสอบ หก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ หนึ่ง คน เข้าสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ หก คน เข้าสอบ ห้า คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม การศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำขนมดอกจอก การทำผ้ารองอเนกประสงค์ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำข้าวเหนียวปิ้ง การทำขนมไทย การทำน้ำยาอเนกประสงค์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ การเพาะเห็ดนางฟ้า จักสานจากไม้ไผ่ เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การทำหัวเชื้อน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงต้นยางพารา การศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การแปรรูปอาหาร แหนมหมู การทำโดนัทจิ๋ว การสานตะกร้าจากพลาสติก การทำเครื่องประดับจากผ้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนตำบลน้ำปาย ห้า กศน.ตำบลน้ำพาง ตำบลน้ำพางมีทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน กศน.ตำบลน้ำพางตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านน้ำพาง ตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิสอบ สี่สิบเจ็ด คน เข้าสอบ สามสิบเจ็ด คน ขาดสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สี่สิบสี่ คน เข้าสอบ สามสิบแปด คน ขาดสอบ หก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหก นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ เจ็ด คน เข้าสอบ เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สิบสอง คน เข้าสอบ แปด คน ขาดสอบ สี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ด การศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า กลุ่มสนใจได้แก่ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หลักสูตรการทำข้าวโพดคลุกเนย หลักสูตรการสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก อาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปได้แก่ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการจักสานหมวกจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการจักสานผลิตภัณฑ์จากตอกไม้ไผ่ การศึกษาต่อเนื่องปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสนใจได้แก่ หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หลักสูตรการทำข้าวเหนียวปิ้ง หลักสูตรการทำแซนด์วิช กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน การทำสายคล้องแมส การหมุนเวียนสื่อในบ้านหนังสือชุมชน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสว่าง ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน เริ่มก่อตั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยขอใช้อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสว่าง ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดงเป็นการชั่วคราว และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้บริจาควัสดุก่อสร้างอาคารหลังปัจจุบัน เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆภายในชุมชนบ้านสว่าง และให้บริการหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนบ้านสว่าง บ้านสว่างหมู่ที่สิบ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน มีประชากรจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน มี เจ็ดสิบ หลังคาเรือน ระยะทางจากอำเภอแม่จริมถึงบ้านสว่าง หกสิบ กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดน่านระยะทาง เก้าสิบแปด กิโลเมตร ราษฎรเป็นชาวเผ่าลัวะ ส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตรและรับจ้างทั่วไป งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิสอบ สิบสาม คน เข้าสอบ สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สิบสาม คน เข้าสอบ สิบสอง คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สาม คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ สาม คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย งานส่งเสริมการรู้หนังสือ ผู้เรียน ยี่สิบ คน ผู้จบหลักสูตร สิบห้า คน ผู้ไม่จบหลักสูตร ห้า คน คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการรู้หนังสือ หลักสูตรช่างปูนเบื้องต้น หลักสูตรจักสานหวาย ไม้ไผ่ โครงการส่งเสริมความรู้ด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัย โครงการบริหารจัดการขยะโดยการมีส่วนร่วมในชุมชน หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการดูแลไม้ผลและการทำน้ำสมุนไพรไล่แมลง การทำงานร่วมกับเครือข่าย โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแบบโครงการหลวง เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนบนพื้นที่สูง ได้รับสนับสนุนงบประมาณสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน หนึ่ง ปลูกผักในโรงเรือน สอง ปลูกไม้ผลเพื่อการบริโภค กลุ่มการศึกษาพิเศษ คนพิการ ผู้รับผิดชอบนายสุภสรรค์มูลมา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอแม่จริมมีนักศึกษาคนพิการจำนวน สิบหก คน แยกตามประเภทความพิการได้ดังนี้ หนึ่ง ความบกพร่องทางการเห็นจำนวนหนึ่งคน ความบกพร่องทางการได้ยินจำนวนเจ็ดคน ความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวนสามคน ความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพจำนวนห้าคน ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน สิบหก คน เข้าสอบ สิบห้า คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดแปด จำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสิทธิสอบ หนึ่ง คน เข้าสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละร้อย ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่จริม ตั้งอยู่บ้านนาคาหมู่ที่สี่ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นที่ดินราชพัสดุจำนวนสองงาน สามตารางวา ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ปฏิบัติงานคือ นางสาวพับพลึงสุวรรณเพชร บรรณารักษ์ปฏิบัติการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่จริม ได้รับการจัดสรรงบประมาณงบลงทุน เพื่อปรับปรุงอาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่จริม จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ได้แก่งานหลังคา งานฝ้าเพดาน งานประตูหน้าต่าง งานทาสี การดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพัน สองร้อยสิบห้า คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย สามร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน โครงการรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน เป้าหมาย สี่ร้อย คน ผลการดำเนินงาน สี่ร้อยสอง คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ เป้าหมาย สามร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยแปดสิบหก คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนตำบลน้ำปาย เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน หกสิบสาม คน โครงการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย สี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบ คน การดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินงานห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน สี่ร้อยสิบเอ็ด คน บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยสี่ คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบหก คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย สามร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ เป้าหมาย สามร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสิบสอง คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนตำบลน้ำปาย เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน โครงการวันเด็กแห่งชาติ เป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน